สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมจะพามาดู SINOTIMER SINOTIMER ตัวเล็กครับ ตัวเล็กราคาก็ไม่แพง สองร้อย บาทครับ สองร้อย บาท จะซื้อมาลองใช้งานกับ กับไร่การเกษตรดู เห็นแฟนบอกว่าจะปลูกฟักทอง พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะ เขาบอกว่าลูกใหญ่ราคาดี เขาบอกว่ามีแหล่งขายค่ะ ก็ลองดู อ่ะ ผมจะพามาดูตัวเล็ก ดูรุ่นมันก่อนครับ รุ่นมัน รุ่นมันรุ่นอะไรนะครับเนี่ย ที เอ็ม หกสิบเอ็ด มาไม่ใช่หกสิบเอ็ด หกหนึ่งแปด N ขีดสี่ อ่ะ นี่รุ่นมัน ข้างบนเขาเขียนว่าอะไร อืม Seven Day Time Module นี่ก็คงจะเป็น เป็น เว็บที่เขาขายมัน เจ้าของเว็บ อ่ะ Input มัน Input มัน มาดู Input มัน Input มันหรือ Power Supply มันก็คือ คานไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี อ่า เห็นไหมครับ Input ก็กินไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ดี ซี ก็ เป็นหม้อแบต เล็กก็ได้ครับ ก็ทำงานได้เหมือนกัน ส่วน Output Output มาดูครับ Output Output นี่เขาบอกว่า หน้า Contact สามารถ รับได้ถึง สิบหก แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี ส่วน ดี ซี นี้ก็รับถึง ยี่สิบ แอมป์ ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ ยี่สิบ แอมป์ นะเป็นหน้า Contact ข้างในก็เป็นรีเลย์แล้วก็เป็นหน้า Contact ครับ มาดูหน้าตามัน ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่ แปดโมงยี่ แปดโมงเช้ายี่สิบเจ็ดนาที ตอนนี้ผมจะ reset มันทั้งหมดเลยครับนะ reset มันทั้งหมด reset มันทั้งหมดทำยังไง ก็หา ปลายปากกามา ทิ่มเข้าไปรูนี้เลยครับเนี่ย มันจะเขียนว่าตัว R รู R เนี่ย R หรือ reset นี่แหละครับ เคลียร์ไปหมดเลย ปึ๊บ เมื่อกี้นี่ไฟตรงนี้แดงใช่ไหมครับ ทุกอย่างจะกลายเป็นศูนย์หมดเลย อ่า วันก็เริ่มเป็นที่วันจันทร์ อ่า ตอนนี้ผมจะตั้งใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ผม reset เป็นศูนย์แล้ว อ่า ผม reset ให้ดูอีกที reset หลายรอบก็ได้ไม่เป็นไร ตัวนี้ เห็นไหมครับ ไฟตัวนี้แดงพับ อ่า แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นศูนย์ อ่ะ ตอนนี้ผมจะตั้ง ตั้งเวลา วิธีการตั้งเวลาก็จะจะ ให้เราเอามือกดตรงที่ clock นี้ไว้ก่อน อ่า กด clock ไว้ กดตัวนี้ครับแล้วปุ่มล่างสุดนะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มนี้เอาผมเอานิ้วโป้งชี้ นิ้วโป้งกดไว้ก่อน เราผมจะตั้งวันก่อนทีนี้วันแล้วก็ตั้งที่ week ผมตั้งวันก่อน ตั้งชั่วโมงตั้งวัน โอเคผม reset ใหม่ ผม reset ใหม่แล้วนะครับ กดปุ๊บเห็นไหมครับตัวนี้แดงแล้วก็ ตัวเลขจะเป็นศูนย์หมดเลยวันก็มาที่วันจันทร์ อ่ะผมจะตั้งวันก่อน ตั้งวันเราโดยกด clock ผมล่างสุด ด้านซ้ายมือนี่แหละครับ กด clock ค้างไว้ ลองดูสิครับผมจะกดตั้งวันก่อน ลองกดใหม่ย้ำอีกรอบตัวนี้หน้าสัมผัสน่าจะไม่ค่อยดี ตอนนี้วันอังคารแล้วครับผมตั้งตรงแล้วจะไล่ไปเรื่อยก็ได้นะครับตัวนี้ก็ไล่ไปเรื่อย เห็นไหมครับ จนถึงวันเสาร์ ตอนนี้ก็ถึงวัน กดย้ำๆหน่อยก็ได้ครับ อ่ะผมตั้งไว้วันอังคารแล้ว ต่อไปก็ตั้งชั่วโมงครับกดเคาะเหมือนเดิมครับกดเคาะค้างไว้เหมือนเดิมกดแช่ไว้เลยครับ แล้วเราก็ตั้ง ตอนนี้มันเป็น เอ เอ็ม อยู่นะครับ เอ เอ็ม ก็คือเช้าเนาะ ตีสี่ตีห้าหกโมงเช้า เจ็ดโมงตอนนี้แปดโมงนะครับแปดโมง จะกดยากหน่อยคล็อกมันไม่ค่อยติด อ่า ตอนนี้ผมตั้งนาทีนะครับตั้งนาทีเราก็กดเข้าไว้เหมือนเดิมนะครับ กดก๊อกแช่ไว้เหมือนเดิม ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วครับสามสิบสองใช่ไหมครับสามสิบสองแล้วก็กดไปเลยครับกด ก๊อกมันจะชอบหลุดเรากดไม่แน่น โอเคตอนนี้เวลาตรงแล้วครับนาฬิกาตรงแล้ว ตอนนี้เราจะตั้งโปรแกรมนี้เนี่ยนาฬิกาคือตรงแล้วนะครับวันตรง ชั่วโมงตรงนาทีตรง ตอนนี้เราจะตั้งโปรแกรมสมมติว่าผมจะตั้งโปรแกรมเอาไว้ที่แปดโมงสามสิบห้าให้มันทำงาน อ่าเราก็ไปที่โปรแกรมเลยครับ กดที่โปรแกรมกดครั้งเดียว ตอนนี้สังเกตดูว่ามันเป็น on อยู่ เห็นไหมครับเป็น on นี่คือตั้งให้มันทำงานอ่า on ก็คือตัวตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะติดก็เหมือนว่ารีเลย์ข้างในมันต่อ output ก็จะต่อทำงานหน้าสัมผัสก็จะต่อ ดูนะครับ โปรแกรมหนึ่ง on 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 กี่ชั่วโมง on on สมมติว่าผมเอาแปดโมงเนาะ แปดโมงสามสิบห้า ถ้ามันเด้งนาฬิกาใหม่เราก็กดโปรแกรมใหม่ปั๊บนะ แล้วเราก็ตั้ง ตั้ง เป็น week ไหมอ่าทุกวันไหมเงี้ยเราก็ดูครับ อ่าหรือเป็นวันจันทร์อย่างเดียว วันอังคารอย่างเดียววันพุธ พฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์ อ่าหรือจะเป็นจันทร์พุธศุกร์อ่าวันเว้นวัน หรือจะเป็นวันเว้นวันคืออังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์ ตั้งได้หมดเลยครับ หรือจะเป็นเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวก็มาดูครับเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวหรือเปล่า หรือจะเป็นจันทร์อังคารพุธสามวัน สามวันของสัปดาห์แรก หรือจะเป็นสามวันสัปดาห์หลัง พฤหัสศุกร์เสาร์ หรือจะเป็น จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ก็คือเสาร์อาทิตย์ไม่ทำงาน ก็ตั้งได้ ตอนนี้ผมจะตั้งทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลย อ่ะโปรแกรมเลยครับ แปดโมงเนาะ on แปดโมงสามสิบห้า ผมตั้งสามสิบห้าเนาะเอาสามสิบหกแล้วครับเพราะว่าตอนนี้นาฬิกามันเดินไปแล้ว ผมจะตั้งไว้ที่สามสิบ สามสิบเจ็ดก็ได้ สามเจ็ดอ่ะ off ทีนี้ off off ผมจะตั้งไว้ที่เราก็กดโปรแกรมนี่แหละครับให้มันเดินไปเป็นที่ตำแหน่งที่ off กดโปรแกรมปั๊บเห็นไหมตำแหน่ง off off เราก็เลือกวันเหมือนกันครับวันจะเอาทุกวันไหมเอาทุกวัน ชั่วโมงชั่วโมงที่เท่าไหร่เมื่อกี้นี้ผม แล้วเราก็ off สามสิบเจ็ดใช่ไหมเราเอา off สามสิบเก้าก็แล้วกัน โอเคผมตั้งเสร็จแล้ว ตั้งเสร็จแล้วเราจะวนดูโปรแกรมอื่นก็ได้ก็แล้วแต่เรา แต่ถ้าเราขี้เกียจก็ไม่เป็นไรอ่าโปรแกรมห้าโปรแกรมหกแล้วเห็นไหมครับโปรแกรมจะอยู่ตรงนี้มี off มี on มี off มี on อยู่ตรงนี้ อ่าเราขี้เกียจดูอ่าขี้เกียจดูก็กด clock ออกเลยครับอ่ะเรามาดูดูการทำงานมัน ว่า มันจะทำงานตามที่เราตั้งไหมเมื่อกี้นี้ผมตั้งไว้สามสิบเท่าไหร่ครับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดเรามาดูกันเสียงรถจะเยอะหน่อยครับบ้านติดถนนสีคิ้วชัยภูมิเอ้ย ชัยบาดาลด่านขุนทด ดูนะครับผมตั้งไว้ที่สามสิบเจ็ด มันจะทำงานไหมนาฬิกาสีดำผมนาฬิกาข้อมือผมสามสิบเจ็ดแล้ว ส่วนไอ้ SINOTIMER ก็ใกล้แล้วครับ เห็นไหมครับไฟสีแดงตัวนี้ on แล้วก็รีเลย์ข้างในก็ทำงานแล้วหน้า contact ก็ต่อ ตอนนี้ก็คือเราต่อไปให้โหลดตัวไหนทำงานโหลดตัวนั้นก็ทำงานอยู่ตอนนี้ ผมตั้ง off ไว้ที่ สามสิบเก้าดูที่ครับสามสิบเก้าไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะ off ไหม SINOTIMER ตัวนี้ก็จะโปรแกรมได้ถึงสิบหกโปรแกรม ราคาก็ย่อมเยาสองร้อยบาท ถ้าเป็นยี่ห้อดีๆหน่อยของญี่ปุ่นหน่อยของอมรอนหน่อยฟังก์ชันได้ขนาดนี้ก็ตัวนึงสองหมื่นผมเชิญดูแล้วครับ ซึ่งคนไม่มีเงินก็ไม่สามารถที่จะซื้อมาใช้งานได้เสียดายตังค์ <laughs> สองหมื่นบาทเอามาทำงานแค่ตัดต่อ ไอการทำงานของปั๊มทำการเกษตรเฉยๆไม่น่าแพง แต่ดีนะครับที่มีกินแดงเขาผลิตออกมาขายทำให้เรา รากหญ้าอย่างเราตับต้องได้ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ราคาสองร้อยบาท สองร้อยบาทกับสองหมื่นบาทมันกี่เท่าตัวครับเนี่ย ไอ้ตัวนี้เราใช้ไปสักสองปีมันเสียหนึ่งปีมันเสียเนี่ยเราก็ซื้อมาเปลี่ยนได้เลยสองร้อยบาทมันไม่ได้แพง ถ้าสองหมื่นบาทนี่โอ้โหขายตันขายข้าวกี่ตันขายอ้อยกี่ตันถึงจะได้ อุปกรณ์มาเล่น มันเป็นราคาที่แพงมาก ดูครับใกล้แล้วนะครับ ผมสั่งออฟไว้ที่สามสิบเก้า ดูนะครับว่าไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะจะจะ ดับไหมถ้าดับก็โอเค แสดงว่าโปรแกรมหนึ่งผมตั้งไว้ ไว้โอเค อ่ะตอนนี้เราก็มาดูปุ่มสุดท้ายคือปุ่มของ ของเคลียร์โปรแกรมเฉพาะโปรแกรม เขาเขียนกำกับไว้ว่า recall อ่า recall recall เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการเคลียร์เฉพาะโปรแกรม บางโปรแกรมเราจะเคลียร์ยังไงอ่า เราก็มาดูโปรแกรมเราครับโปรแกรมที่เราต้องการจะเคลียร์ อ่าเปิดเลยครับโปรแกรมอ่าโปรแกรมหนึ่ง on เก้าโมง off สิบโมง โปรแกรมสองอ่าดูโปรแกรมสองที่มีเหมือนกันไหมอ่าโปรแกรมสองก็คือเก้าโมงเช้า แล้วก็ off สิบสอง โปรแกรมสามก็หกโมงเช้า on โปรแกรมสามก็สิบเอ็ดโมง on อ่ะผมจะยกตัวอย่างอ่ะผมกดมา clock ก่อนนาฬิกาก่อน สมมติว่าผมอยากเคลียร์โปรแกรมสองใหม่อ่าผมก็ มาที่โปรแกรมก่อนมาที่หน้าโปรแกรมมันก่อนครับ โปรแกรมหนึ่งเราไม่เคลียร์โปรแกรมสองโปรแกรมสองเราอยากเคลียร์ทีเนี้ย เราก็กดเลยครับ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นศูนย์ก็คือไม่มีโปรแกรมแล้ว หรือเราจะตั้งใหม่เราก็ตั้งได้เลย ทีเนี้ย on เราเคลียร์แล้วเราก็กดไปที่ off off เราเคลียร์ยัง off เราไม่เคลียร์อ่าไม่เคลียร์เราก็กดเคลียร์เลย เห็นไหมครับ โปรแกรมสองเราหายแล้วเหลือแต่โปรแกรมสามโปรแกรมสามกับโปรแกรมหนึ่งใช่ไหมสี่เราไม่มีห้าก็ไม่มีหกก็ไม่ได้ตั้งเจ็ดก็ไม่ได้ตั้งแปดก็ไม่ได้ตั้ง ตอนนี้ก็เหลืออยู่โปรแกรมหนึ่งกับโปรแกรมสามใช่ไหมครับ เราดูเปิดดูก็ได้โปรแกรมสุดท้ายสิบหกครับสิบหกโปรแกรม โปรแกรมหนึ่งก็ยังอยู่นะครับคือเก้าโมงอ่า off สิบเอ็ดเอ่อสิบโมง สิบโมงเช้าครับ อ่าสองหายแล้วเคลียร์ไปแล้วครับสามต้องยังอยู่ครับอ่าสามก็หกโมงเช้าทุกวันครับ แล้วก็จันทร์ถึง อาทิตย์เลย อันนี้ก็ off เหมือนกันครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลย โอเค สี่ก็ไม่มีอยู่แล้วเราไม่ได้ตั้งอยู่แล้ว อ่ะขี้เกียจกดไปดูทั้งหมดก็มานาฬิกาเลยก็ได้ครับ วันก็ตรงอยู่นะครับวันก็เป็นวันอังคารแปดโมง ก็ห้าสิบเจ็ดนาทีก็ผมตั้งไว้ตามนาฬิกาข้อมือผมเลย โอเคนะครับวิธีการเคลียร์เฉพาะโปรแกรม ง่ายๆโดยกดปุ่ม ตัวนี้ครับ โอเคนะครับ